ผม
ก็ วันนี้ก็เป็นวันครั้งที่สองนะ ครั้งที่สอง
ครับผมครั้งที่สอง
ครั้งที่สองที่เราได้มีโอกาสพบปะกับ นักศึกษาของเรานะ ในการศึกษาในระบบออนไลน์นะจริงๆเรามีเว็บไซต์นะ เว็บไซต์ไซเบอร์ไซเบอร์อยู่เนี่ยให้ท่านทั้งหลายได้เข้าไป เรียนที่นั่นด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะให้เขาทำเป็นลิงก์ส่งให้พวกเราทุกคนนะในการลงทะเบียน ผ่าน Cyber University นะครับ แล้วก็ให้พวกเราไปเรียนที่นั่น เราจะส่งเนื้อหาที่พูดวันนี้นะ นะไปอยู่ที่ไซเบอร์ ส่งเอกสาร ไปอยู่ที่ไซเบอร์นะครับ เพื่อให้เราให้เราได้เรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา นะครับ วันนี้วันพรุ่งนี้อยากจะฟังซ้ำวันมะรืนนี้อยากจะฟังอีกรอบ ก็สามารถที่จะเปิดในไซเบอร์ได้นะครับ แต่ก่อนเนี่ยเรา เราเอาไปไว้ที่ไลน์นะไปที่ไลน์แต่บางทีก็หายมันเลื่อนไปเลื่อนมาหายไม่รู้อยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้อยู่ที่ไซเบอร์ เข้าไปเจอเลยเข้าไปเจอเลยอีกกี่วันกี่เดือนข้างหน้าก็เข้าไปเจอเลยนะนะอันนี้ก็เป็นระบบที่เราจะพัฒนาใหม่นะครับ เรื่องที่สองนี่เรื่องที่สองก็เรื่องกี่บทนะ เมื่อกี้อาจารย์ธานีก็ ก็อธิบายโดยใช้แนวคิดที่เราเคยใช้ก็คือปริญญาเอกห้าบทเนี่ยซึ่งตอนนี้ผมก็อยากจะปรับเป็นสามเหมือนกันเหมือนปริญญาโทนะ บทที่หนึ่งสองสามก็จะกลายเป็นบทที่หนึ่ง บทที่สี่ก็จะกลายเป็นบทที่สองบทที่ห้าก็จะกลายเป็นบทที่สาม นะอันนี้พูดแบบยากหน่อยนะ ถ้าพูดแบบง่ายถ้าพูดแบบง่ายที่สุดเลยนะครับปริญญาเอกปริญญาโทเนี่ย นะบทที่หนึ่ง ก็เป็นความเป็นมาความสำคัญ ของเรื่องนี้เรื่องที่ท่านจะทำวิจัยเนี่ย จะจะทำวิจัยนี่นะ แล้วก็ แนวคิดทฤษฎีแนวคิดทฤษฎีคืออะไร สมมติว่าผมจะทำเรื่องจะผมจะเขียนเรื่อง รูปแบบของการบริหารโรงแรม นะโรงแรมกอไก่นะโรงแรมกอไก่นะ แนวคิดทฤษฎีก็คือ ก็มาต้องมาตอบคำถามว่า เอ้โรงแรมคืออะไร ทำไมโลกนี้จึงต้องมีโรงแรมอ่าท่านก็ไป ค้นหาจากอินเทอร์เน็ตมาอ่าที่ว่าปริยัติไปค้นหาจากอินเทอร์เน็ตเรื่องปริยัติ โรงแรมคืออะไรทำไมต้องหาโรงแรมทำไมต้องมีโรงแรมโรงแรมช่วยอะไรได้บ้าง การบริหารงานคืออะไรการบริหารโรงแรมคืออะไรการบริหารที่ดีคืออะไร เนี่ยอันนี้ก็เรียกว่าแนวคิดทฤษฎีนะแนวทฤษฎี ผมจะทำเรื่อง การลดรูปแบบของการรณรงค์การงดเหล้า ในหมู่บ้านของผมเนี่ยนะนะ เราก็ต้องแนวคิดก็คือ ลดลดคืออะไรลดเหล้า การบริหารจัดการคืออะไร เหล้าคืออะไรการลดเหล้าคืออะไร แนวทางวิธีการลดเหล้าคือยังไงอย่างเงี้ยนะ อันนี้เรียกแนวคิดทฤษฎี นะแนวคิดทฤษฎี นะในบทที่หนึ่งนะ พอบทที่สองก็คือก็คือบทที่สี่ที่อาจารย์ธานีพูดเนี่ยนะ บทที่สี่ก็คือว่าแล้วคุณ ทำอย่างไร คุณจึงสามารถลดเหล้าในหมู่บ้านคุณได้ ในตำบลของคุณได้เนี่ยคุณทำอย่างไร บทที่สองนะ ส่วนบทที่สาม ปฏิเวธหรือการบรรลุถึงเนี่ยนะ คุณก็ต้องเขียนถ้าเป็นปริญญาเอกก็ต้องสร้างโมเดลละ นะสร้างโมเดลคืออะไรอาจารย์ธานีอธิบายยาวเหยียดเลยนะโมเดลคืออะไรนะ ถ้าเป็นถ้าถ้าจะอธิบายสั้นๆเนี่ย โมเดลก็คือสิ่งที่คุณบอกคนอื่น เช่น คุณบอกว่า ผมสามารถที่จะบริหาร หมู่บ้านผมเนี่ยให้เป็นหมู่บ้านปลอดอบายมุขได้ โดยมีรูปแบบดังต่อไปนี้อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้า ถ้าคุณเอาไปทำที่หมู่บ้านคุณนะ เอาเจ็ดข้อไปทำที่หมู่บ้านคุณเนี่ย โอกาสจะประสบความสำเร็จสูง โอกาสแต่ประสบความสำเร็จหรือเปล่าไม่แน่ใจนะอย่างที่อาจารย์ธานีพูดเนี่ยแต่ถ้ามีโอกาสสูง เพราะคุณมีตัวอย่างแห่งความสำเร็จที่คุณเดินตาม ใช่ไหมที่คุณเดินตาม เอ้ยเป็นคุณเป็นผู้ใหญ่บ้านที่มีชื่อเสียงมากเลยนะโอ้โหคุณสามารถที่จะ บริหารงานในหมู่บ้านเนี่ยให้มันเป็นหมู่บ้านพัฒนาตัวอย่างที่ดีได้ ผมก็เป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเหมือนกันนะผมอยากรู้ว่าช่วยบอกผมทีได้ไหม อ่าคุณบริหารยังไงจึงจึงประสบความสำเร็จ อย่างนี้ก็เรียกว่าคุณกำลังจะบอกโมเดลของคุณ ให้กับคนอื่น เป็นโมเดลของศักดิ์โมเดล สมมติว่าผมชื่อศักดิ์เนี่ยนะครับแล้วก็ผมสร้างโมเดลศักดิ์ เพื่อการพัฒนาหมู่บ้านก็กลายเป็นศักดิ์โมเดลไป แล้วก็บอกบอกคนอื่นคนอื่นก็อู้อ่านดูแล้วเนี่ยมันดีมากเลยเดี๋ยวผมจะไปทำที่หมู่บ้านผมบ้างอ่าเงี้ยเรียกโมเดล ตัวอย่างที่ง่ายที่สุดนะครับ อันนี้ก็อันนี้ก็พูดทบทวนที่อาจารย์ธานีพูดเมื่อกี้นี่นะ ถามว่าปรัชญาโพธิศาสตร์คืออะไร นะปรัชญาโพธิศาสตร์คืออะไร ข้อที่หนึ่งเนี่ยผมคิดว่าปรัชญาของเราก็คือการให้ ทุกคนเนี่ยนะให้ทุกคนที่มีความรู้ความสามารถ ที่ตกผลึกแล้วนะได้มีโอกาสมาสอบจบ อ่าได้มีโอกาสมาสอบจบ นะ บางทีแล้วเราประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ย เราไม่มีใครมารับรองเราอะเราก็รับรองตัวเอง นะรับรองตัวเองให้คนในหมู่บ้านมารับรองว่าฉันเก่งนะ ฉันเก่งนะมาว่ารับรอง นะแต่วันนี้โพธิศาสตร์เนี่ยมีแนวคิดว่ามีปรัชญาว่า ถ้าบอกปรัชญาเนี่ยแปลว่า รู้รู้อย่างรอบด้านนะ ถ้าบอกมีแนวคิดก็แปลว่ามีความคิดนะมีความคิด โพธิศาสตร์เนี่ย จะช่วยรับรองคุณว่าเออคนที่เก่งจริงว่ะ เราก็ออกใบ ใบประกาศให้ชื่อว่าปริญญาเนี่ยออกปริญญาให้เพื่อรับรองว่าคุณเก่งจริง โพธิศาสตร์เนี่ยต้องการรับรองความรู้ความสามารถของคุณว่าคุณเก่งจริงคุณทำได้จริง ซึ่งไม่มีมหาลัยไหนก็รับรอง อ่า ไม่มีมหาลัยไหนก็รับรองแต่โพธิศาสตร์อยากจะรับรองโดยให้คุณเขียน ผลงานออกมาจะเป็นวิทยานิพนธ์สาระนิพนธ์ สาระนิพนธ์ปริญญาตรีวิทยานิพนธ์ปริญญาโทหรือดุษฎีนิพนธ์ปริญญาเอกเนี่ยให้คุณเขียนมาเพื่อให้การรับรองเพื่อเราจะรับรองให้คุณ นะฮะอันนี้อันที่หนึ่งนะ เราอยากเป็นมหาวิทยาลัยที่ให้การรับรอง ความรู้ที่คุณมีอยู่ความสามารถที่คุณมีอยู่ นะอย่างอย่างประจักษ์ชัดอย่างประจักษ์ชัดนะครับ ที่ข้อที่หนึ่งนะฮะ ข้อที่สองเนี่ย เรามีแนวคิดว่าเรามีปรัชญาว่าหรือเรามีแนวคิดว่า วันนี้การศึกษาเนี่ย มันควร มันควรเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา นะเดี๋ยวพอวันนี้ผมพูดเสร็จนะเราก็จะตัดต่อเป็นวิดีโอให้คุณไปฟังซ้ำทุกที่ทุกเวลา วันที่ถ่ายทอดจริงเนี่ยคุณไม่ได้ฟังแต่คุณก็สามารถจะฟังได้ทุกที่ จะอยู่ในห้องน้ำจะอยู่ในห้องนอนจะอยู่บนเตียงจะอยู่ในรถจะอยู่ในอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณสามารถฟังได้เรียนรู้ได้ ฟังซ้ำได้ตลอดเวลา เราเป็นมหาวิทยาลัยที่ เชื่อใน โลกแห่งการสื่อสาร โลกแห่งการสื่อสารสมัยใหม่นะสมัยใหม่ โลกสมัยเก่าเนี่ยคุณต้องไปอยู่ในชั้นเรียนเท่านั้น แต่โลกสมัยใหม่เนี่ยอยู่ที่ไหนก็ได้เรียนได้ อันนี้ก็เป็นแนวคิดที่สองนะ อยู่ที่ไหนก็เรียนได้ แนวคิดที่สามเนี่ย เราเป็นมหาวิทยาลัยที่ ที่เรียกว่าอะไรที่เรียกว่า ให้คุณสามารถ จบการศึกษาได้ในระยะเวลาสั้น ประมาณหกเดือนหรือประมาณหนึ่งปี จบการศึกษาได้นะครับ เพราะว่าเราเป็นมหาวิทยาลัยที่ อยู่กับคนฉลาดนะอยู่กับคนฉลาด ท่านทั้งหลายมาเรียนโพธิศาสตร์ถือว่าท่านฉลาดแล้วนะนะจึงมาเรียนได้ ถ้ายังไม่ฉลาดเนี่ยนะ <laughs> ก็ยังไม่ได้ วันนี้เมื่อกี้ผมนั่งคุยกันนะจริงผมมีประชุมเดียวบ่าย ประชุมหนึ่งนะประมาณห้าโมงเย็นก็อีกประชุมหนึ่งนะทุ่มหนึ่งก็เนี่ยพบกับท่านทั้งหลาย ประชุมคุยกันตอนเย็นก็มีคนหนึ่งบอกโหฟัง ฟังอาจารย์ศักดิ์แล้วดีมากเลยโพธิศาสตร์ผมอยากจะให้ลูกน้องผมมาเรียน นะอยากให้ลูกน้องผมมาเรียน นะผมก็ถามว่าไอ้ลูกน้องคุณที่จะมาเรียนเนี่ย มีความสามารถ ที่ประสบความสำเร็จเรื่องอะไรบ้าง บอกยังไม่มีครับว่าโอเค ยังไม่มีก็ไปทำให้มีซะ นะคุณทำให้มีได้เมื่อไหร่คุณก็สอบจบ เมื่อนั้นนะทำให้มี เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนเหมือนกันครับ อาจารย์คงจะต้องไล่ถามนะความจริงผมอยากจะมีเวลาไล่ถามทุกคนว่าตกลงคุณมีความสามารถอะไรบ้างแล้วคุณจะเขียนเรื่องอะไร ถ้ายังหาไม่เจอเนี่ย หาไม่เจอเนี่ยก็มีสองสามอย่างนะฮะอันที่หนึ่งก็คือว่า คุณมีแต่คุณหาไม่เจอเป็นไปได้ไม่รู้อะไรแต่ต้องมีคนมาช่วยโอ้ยคุณเก่งเรื่องนี้นี่นะทำไมไม่คุณเอาเรื่องนี้มาสอบเอออย่างเงี้ยหาไม่เจอนะ นะก็เลยก็เลยไม่รู้จะเอาเรื่องอะไรแต่ข้อที่หนึ่งนะ ข้อที่สองเนี่ย ข้อที่สองเนี่ยคุณหาไม่เจอเพราะว่าคุณไม่มีจริงๆเออไม่มีจริงๆก็เลยหาไม่เจอ อย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะถ้าคุณไม่มีทำไงครับ ไปใช้เวลาทำให้มันมี เหมือนพวกเราทุกคนเนี่ยระดับปริญญาตรีนะมีหรือยังระดับปริญญาตรีเราให้เราให้ เราน่าจะได้ให้เรียนทุกคนนะครับให้เรียนทุกคนแต่ระดับปริญญาโทปริญญาเอกนี่ ต้องรออาจารย์ต๋องเนี่ยอาจารย์สุภาพรได้ บอกนิดหนึ่งได้ส่งส่งเอกสารมานิดหนึ่งว่าหรือแจ้งผลมานิดหนึ่งว่ามีใครที่ น่าจะโอเคแล้วส่งเอกสารหลักฐานอะไรถูกต้องครบถ้วน เพียงพอที่จะ เพียงพอที่จะให้เรียนได้นะอันนี้อันในระดับปริญญาโทปริญญาเอกนะ มันก็ ต้องให้อาจารย์ต๋องขึ้นบัญชีไว้นะซึ่งน่าจะต้องเร็วๆนี้นะเพราะว่าพวกเราก็เริ่มเรียนไปแล้วนะฮะ แต่เป็นไปได้นะเป็นไปได้ว่า เริ่มเรียนแต่ว่าเราอาจจะต้อง รอขึ้นบัญชีที่หลังเนี่ยก็เป็นไปได้นะนะครับ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นทำไมต้องรอด้วยล่ะ อ๋อรอนี่เฉพาะคนที่จบจากโพธิศาสตร์นะฮะแต่ท่านจบที่อื่นมาจบตรีจากที่อื่นมาแล้วก็เรียนโทได้เลย จบโทจากที่อื่นมาแล้วก็เรียนเอกได้เลยนะครับ ทำไมโพธิศาสตร์ต้อง คนจบจากโพธิศาสตร์ทำไมต้องตรวจสอบ ทำไมต้องตรวจสอบก็อย่างที่ อาจารย์หลายท่านพูดนี่นะ จบมาแล้วไม่ส่งเอกสาร ให้แก้แล้วก็ไม่ยอมแก้แต่ถือโอกาสไปรับปริญญาเรียบร้อยแล้ว นะถือโอกาสไปไปรับปริญญาเรียบร้อยแล้วยังไม่แก้เลยนะแบบนี้เราขออนุญาตให้แก้ก่อนนะให้แก้ก่อนให้เรียบร้อยนะนะบางคนก็อยากให้ช่วยบริจาคมหาวิทยาลัยเล็กๆน้อยๆก็ไม่ยอมบริจาคอย่างนี้ก็มีนะ ก็เรียกว่าลักไก่กับเราเยอะเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยจัดแถวหน่อยทีจัดระเบียบสักหน่อยนะนะ อย่าให้มันง่ายจนเกินไปนักนะอู้ มันนักศึกษาจะได้ไม่พูดทีหลังว่าอุ้ยมหาลัยโง่จังเลยฉันยังไม่ส่งอะไรฉันไม่ให้อะไรเนี่ยฉันก็ได้ปริญญาอย่างเงี้ยมหาลัยโง่จังเลยเนี่ยผมไม่อยากให้มีใครพูดอย่างนั้นนะมหาลัยโง่จังเลย ไม่ส่งเล่มก็เรียนต่อได้ไม่จ่ายตังก็เรียนต่อได้อย่างเงี้ยนะ บรรดาอาจารย์ทั้งหลายเนี่ย ถ้า อาจารย์ทุกอาจารย์ท่านได้ไปยินได้ยินว่าโอ้พวกมหาวิทยาลัยโง่จังเลยเนี่ยผมก็ ก็เศร้าใจฮะผมก็เศร้าใจพระอาจารย์ก็ รบกวนให้อาจารย์ทัศอาจารย์อาจารย์สุภาพรรับผิดชอบหลักแต่ท่านที่เป็นนายทะเบียนมหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะส่งชื่อให้เราว่าท่านใดที่เราควรจะขึ้นทะเบียนเรียนท่านใดควรจะรออีกสักระยะหนึ่งอีกสักแป๊บหนึ่งนะฮะนะแล้วก็ขึ้นทะเบียนเรียนให้เขานะ นี่ก็เป็นแนวทางที่ เราต้องการทำนะ เมื่อกี้ผมพูดไปสามข้อนะว่าแนวคิดของเราเป็นยังไงนะ นะครับ ข้อที่สี่เนี่ย แนวคิดของเราเนี่ยเราคิดว่า ควรจะเปิดโอกาสให้ทุกคนเนี่ยเข้าเรียนโดยเฉพาะปริญญาตรีนะ ไม่จบมศสามไม่จบมสามไม่จบมศห้า ไม่จบมหกเนี่ยก็สามารถเรียนได้ ขอให้อ่านออกเขียนได้เป็นพอนะอ่านออกเขียนได้เป็นพอนะครับอันนี้ก็คือสิ่งซึ่งเราเพราะเราเชื่อมั่นว่าแต่ละคนเนี่ยมีความรู้ของตัวเองนะนะครับมีของตัวเองอันนี้เป็นระดับปริญญาตรีนะ ระดับปริญญาโทอาจจะขอเข้มงวดอีกนิดหนึ่งนะเพื่อ เอ่อเพื่อที่เราจะได้ไม่ทำให้โลก มหาวิทยาลัยโพธิศาสตร์เนี่ยมันมีโลกทั้งโลกจับตามองนะ มีโลกทั้งโลกจับตามองเพราะฉะนั้นเราก็ไม่อยากให้โลกทั้งโลกเขางงว่าเอ๊ะทำไมโพธิศาสตร์ประเทศไทยมั่วจังเลยอย่างนี้เราไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะมันก็เลยก็เลยขออนุญาตขออนุญาตที่จะ ให้ อ่านออกเขียนได้เป็นอย่างน้อยไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ หลายคนครั้งที่แล้วมีอยู่ท่านหนึ่งมีอยู่สองท่านสิ ก็ อ่านจะว่าอ่านไม่ออกก็ไม่ใช่นะอ่านพอได้ อ่านพอได้เขียนพอได้นะครับ แต่ตอนนำเสนอเนี่ยก็รู้สึกว่าโอ้โหมันก็ยากลำบากนะแต่เราก็มั่นใจว่าเป็นของจริงนะ ท่านทั้งหลายที่ส่งมาให้เราแล้วเนี่ย ที่ส่งชื่อมาแล้วเนี่ยเราก็เราก็มั่นใจว่าของจริงนะแต่เนื่องจากปัญหาอ่าน ไม่ค่อยได้จากที่บอกเนี่ยเราก็เลยบอกว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเราให้เป็นกิตติมศักดิ์ดีกว่าเออในสุดเราก็ให้เป็นกิตติมศักดิ์ นะ แก่นักศึกษาสองท่านใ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 นเทอมที่แล้วนะ นะครับแต่ถ้าอ่านออกเขียนได้จริงๆคล่องเราให้เป็นปกตินะเป็นปกตินะครับ อันนี้ก็เป็นแนวคิดที่เรา เบื้องต้นนะฮะเบื้องต้นนะฮะผมคิดว่าอาจารย์ทั้งหลายแหละรวมทั้งผมก็พูดสักชั่วโมงครึ่งไปแล้ว <laughs> เรายังไม่ได้ฟังจากนักศึกษาเลยนะนะครับ นะเราควรจะต้องฟังจากนักศึกษาบ้างหรือฟังอาจารย์ท่านอื่นที่อยากจะเน้นเรื่องแนวคิดของโพธิศาสตร์ มั่นใจมั่นใจแนวคิดศรัทธาแนวคิดโพธิศาสตร์เนี่ยชอบแนวคิดโพธิศาสตร์ตรงไหนเนี่ย ผมคิดว่าอยากให้อาจารย์ทั้งหลายแหล่เนี่ยได้ ได้มาร่วม เรียนรู้ไปกับเราด้วยนะครับเรียนรู้ให้ข้อเขียนกับเราด้วย ไม่งั้นก็จะมีอาจารย์พูดแต่เพียงผู้เดียวนะนะครับผมก็ในช่วงนี้นะครับในช่วงนี้ ผมก็อยากให้อาจารย์นะหรือนักศึกษาได้พูดก็ได้ครับอาจารย์ต๋องหรือใครดำเนินรายการเนี่ย ถ้ายังถ้าไม่มีรายการต่อจากผมเนี่ย นะก็อยากให้อาจารย์ได้ช่วย ย้ำแนวคิดโพธิศาสตร์นะย้ำแนวคิดโพธิศาสตร์ที่ผมใช้คำว่าลองมาช่วยกันสวดมนต์ให้มันเหมือนเหมือนกันคล้ายๆกันไปในทิศทางเดียวกันนะหรือจะมีนักศึกษาที่ อยากพูดบ้างอาจารย์อาจารย์พูดเยอะแล้ว <laughs> นะครับก็ยินดีนะอาจารย์นะ